สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่ใหญ่ธนาธรนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรมาสูบน้ำใส่อ้อยเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะตั้งเครื่องไว้คูสาแล้วก็มาสูบน้ำใส่ป่าอ้อยป่านี่เลยค่ะพี่น้องเนี่ย ก็มานั่งเฝ้าเครื่องจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มานั่งเฝ้าเครื่องเบิ่งว่าน้ำพอไปหรือบ่พอ แม่ใหญ่ธนาธรสิเอามาให้ฟังว่าตาพัดแม่ใหญ่ธนาธรฮู้จักอ้อยคั้นน้ำ มาเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำว่ามันดีส่ำใดมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะนี่ อันทั้งนั้นทั้งนี้แม่ใหญ่ธนาธรบ่ได้เอามาอวดมาอ้างอีหยังเด้อค่ะเด้อ เอาให้เบิ่งเป็นแนวทางว่า การขายอ้อยคั้นน้ำ การมาฮู้จักอ้อยคั้นน้ำ มันเฮ็ดให้ชีวิตเกษตรกรของเฮานี่อยู่กับชาวไร่ชาวนาอยู่กับบ้าน ได้แบบว่าเป็นเกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ค่ะพี่น้อง ก็คือมาตั้งเครื่องแล้วมันอยู่บ้านได้แบบสบายไหมคะ หลังจากตะกี้แม่นบ่ ปล่อยท่งไฮ่ท่งนานี่ก็คือเป็นไฮ่นาเด้ค่ะนี่ นี่คือเป็นไฮ่นาเลยนี่ หลังจากเกี่ยวข้าวออกก็ปล่อยให้แห้งแล้งซี้นะเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ตั้งสมัยแต่ก่อนเฮาก็คือเฮ็ดนาเทื่อเดียวปีเดียวแล้วก็ปล่อยให้เลยล่ะ คือพื้นที่มันบ่ได้ใช้ประโยชน์ค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ชาวนาเฮา เฮ็ดให้เกษตรกรเฮานี่แบบบ่มีทางออก ได้เฮ็ดจั่งใด เคยเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดให้เป็นหนี้ เกษตรกรเฮาเป็นหนี้ ตาพัดแม่ใหญ่ธนาธรมาพ้ออ้อยคั้นน้ำเนาะค่ะเนาะ มาพ้ออ้อยคั้นน้ำก็เลยแบ่งไฮ่นานะค่ะพี่น้อง แบ่งไฮ่นามาปลูกอ้อยค่ะ มาปลูกอ้อย พอฮู้จักกับอ้อยคั้นน้ำแล้วก็แบบว่าคั้นขายลองเบิ่งแล้ว ฮู้แล้วว่าอ้อยเนี่ย มันเฮ็ดเงินให้ได้ มันสร้างเงินสร้าง แบบว่าสร้างอาชีพให้เฮา ซึ่งสิบอกว่าอ้อยคั้นน้ำนี่เนาะพี่น้อง แบบว่ามันเป็นพืชที่แบบว่าที่คันเฮาปลูกเวียนตลอด ขาย มีขายตลอดทั้งปีจั่งซี้ เฮาก็มีอาชีพ มีเงินเข้าเฮือนซุมื้อเด้อค่ะ มันบ่คือเฮ็ดไฮ่นาเด้ มันออกทีเดียว มันออกทีเดียวปุ๊บ บัดนี้พอช่วงยามแล้งยามหยังซี้ มันสำหรับคนที่แบบว่าบ่อยากไปเป็นลูกน้องคนจั่งซี้นะ ไปเป็นพนักงานอิหยังประจำจั่งซี้ อายุหลายแล้ว จักสิไปเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ บัดนี้แม่ใหญ่ธนาธรมาพ้ออ้อยคั้นน้ำ แล้วก็สิมาเว้าให้ฟังกับพี่น้องว่า หลังจากที่มาพ้ออ้อยคั้นน้ำแล้วเฮาก็ มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาอยู่ได้ อยู่บ้านแบบสบายๆเลยแหมค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอามาเบิ่งว่า ภาพต่อไปนี้สิเอามาให้เบิ่งคือแม่ใหญ่ธนาธรส่งพันธุ์อ้อยซุมื้อเด้อค่ะ ส่งพันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 นะคะเด้อ อันอยู่ทางหลังนั่นกะที่เห็นอยู่หั่นกะเป็นของศรีสำโรง 1 ค่ะพี่น้อง ซึ่งเขายังบ่ทันใหญ่ดอก แต่ว่ากะแตกกอดีอยู่ค่ะ ศรีสำโรง 1 ทางหลังนี่ แต่กะบ่หลายแถวดอกค่ะ ศรีสำโรง 1 กะบ่หลายแถว กำลังงาม ประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะเนี่ย กะมาสูบน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ ยามแล้ง ส่วนทางพุ้นก็ยังเป็นสุพรรณ 50 อยู่พุ้นน่ะ พี่น้อง ทางพุ้นก็ยังเป็นสุพรรณ 50 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอาภาพต่างๆที่แม่ใหญ่ธนาธรเอามานี่ บ่แม่นว่าเอามาอวดมาอ้าง คือเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้อีหลี เฮาได้จริงค่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจ เป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ใดที่อยากปลูกอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็เปลี่ยนพื้นนา แบ่งจากที่ไฮ่ที่นาแน่ เพราะว่า เฮาปลูกในพื้นที่บ่หลายแต่มันเห็นเงินให้เฮาได้หลายเด้อค่ะพี่น้องปลูกอ้อยคั้นน้ำบ่แม่นธรรมดา บ่แม่นธรรมดา ภาพที่ลงไปนี่ก็ทั้งลูกค้าที่มาซื้ออยู่ไร่อยู่สวนเฮานี่ก็หลายเฮาบ่ได้ถ่ายเฮาบ่ได้เก็บภาพไว้ซื่อๆก็เลยเก็บภาพตั้งแต่อาทิไปส่งอยู่เคอรี่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะแม่ใหญ่นี่ค่ะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนทรก็จะสับอ้อยนี่แบบนี้ส่งลูกค้านะคะยามมื้อเช้าก็ส่งก็สับส่งลูกค้าค่ะส่งทุกมือค่ะพี่น้องส่งทางบริษัทเคอรี่มีบริการเก็บปลายทางค่ะ ที่แม่ใหญ่ธนทรได้ยอดจังซี่ก็คือแม่ใหญ่ธนทรนี่ว่างการขายทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อเงินอยู่ในโทรศัพท์นะคะ คืออยู่ในโทรศัพท์มันเป็นตลาดใหญ่ค่ะพี่น้องว่างทุกตลาดเลยในช่องของตลาดเกษตร หรือว่าหน้าเฟซหรือว่าทางกลุ่มนั่นกลุ่มนี้ทุกอย่างค่ะพี่น้องยิ่งเข้าไปเลยยิ่งเข้าไปให้เฮาได้ยอดเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาจะปลูกแล้วเฮาบ่ทำการตลาดที่ดีเฮาก็จะบ่ได้มีออเดอร์อีหยังนะคะพี่น้องเฮาต้องสู้เด้อค่ะเอาในสิ่งที่เฮาแบบว่าทำยังไงกูจะอยู่รอดนะแหมก็ต้องเพราะว่าหูแล้วว่าในโทรศัพท์นี่มันเป็นตลาดใหญ่เนาะค่ะเนาะตลาดประเทศเด้อค่ะอัดไปชุดท่องทางเลยนะคะ แต่สำหรับผู้ใดที่เอาไปปลูกแล้วหันมีแหล่งมีหม่องขายหรือว่ามีตลาดที่แบบว่าบ้านเฮานี่ ยังบ่ทันมีน้ำอ้อยคั้นน้ำก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งเด้อค่ะเด้อขายน้ำอ้อยก็บ่แม่นว่าขายบ่ดีเด้อค่ะเด้อนี่คือ แต่ละมื้อค่ะพี่น้องส่งทุกวันเคอรี่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เบิ่งให้เป็นกำลังแรงใจผู้ใดที่ ว่าเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำล่ะมันสิได้เงินอีหลีบ่แม่ใหญ่ธนาธรมา confirm แล้วค่ะพี่น้องมา confirm ว่าเฮ็ดได้อีหลีอยู่กับบ้านสบายเลยค่ะพี่น้องแบบว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกบ้านเฮาไปนำเฮาก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำส่งขายทางเนี่ย ทางออนไลน์นำแน่ทางช่อง YouTube นำแน่ทางเฟซนำแน่อีหยังจังซี่แหมค่ะพี่น้องถ้าเฮาปลูกแบบว่าเวียนกันไปเฮาก็จะมีอ้อยขายจังซี่ตลอดทั้งปีค่ะ มันก็บ่คือ เป็นพวกผลไม้เนาะค่ะเนาะเป็นฤดูเดียวฤดูกาลเดียวออกที่เดียวนี่แหมจังซี่แหมค่ะพี่น้องแต่กว่าเฮาสิได้มาส่งขายจังซี่เฮาก็ต้องมาปลูกแล้วก็ดูแล ใช้เวลาหลายเดือนคือกันค่ะพี่น้อง ใช้เวลาหลายเดือนคือกันเนาะแต่ว่าเฮาคิดว่าเกษตรกรเฮานี่อยู่บ้านเฮานี่แม่นบ่เฮาก็มีแนวเฮ็ดหลายๆอย่างดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเด้อค่ะ พี่น้องนี่แต่ผันมาพ้ออ้อยคั้นน้ำก็คือมันเฮ็ดให้ชีวิตแม่ใหญ่ธนาธรนี่ จากที่แบบว่ากูสิปลูกอีหยังดีเนาะจะปลูกอะไรดีเนาะกูจะได้ขายบ่เนาะพอมา พ้ออ้อยคั้นน้ำก็คือเล็งไปเลยรู้เลยว่าค่ะพี่น้องปีแรกแม่ใหญ่ธนาธรปลูกแค่60ตารางวาไปเลาะขายน้ำอ้อยค่ะพี่น้องได้เงิน60,000กว่าค่ะพี่น้องรู้เลยตั้งแต่วันนั้นแม่ใหญ่ธนาธรบ่รอช้าเลยค่ะพี่น้องปลูกอ้อยคั้นน้ำเลย ฮู้แล้วกูฮู้แล้วว่าอ้อยคั้นน้ำนี่เฮ็ดให้ เฮ็ดเงินได้ล่ะพี่น้องนี่บ่นี่คือท่อนพันธุ์ที่เฮาส่งลูกค้าเด้อค่ะเด้อจะใช้อยู่ที่อย่างเร็วก็5 เดือนละส่วนมากสิตัดอยู่ที่6 เดือน6 เดือน7 เดือนก็เป็นอ้อยอ่อนค่ะพี่น้องถ้าไม่เอาอ้อยแก่อ้อยตาบอดให้นะคะ นี่เฮาต้องวางการขายตลาดอยู่ในโทรศัพท์ทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อเฮ็ดให้เฮามีออเดอร์เข้ามาแต่ละมื้อค่ะพี่น้องคือตอนเช้าเราสับ เที่ยงบ่ายแล้วก็ไปส่งเคอรี่ ตอนบ่าย 5 มาก็ไปเตรียมไปตัดอ้อยมาไว้ในยอดออเดอร์มื้อต่อไปจังซี่แหมค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะนี่ คืออ้อยที่ตั้งไร่เฮาปลูกอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะคะ เฮาจำหน่ายอยู่ที่ท่อนละ 5 บาทเด้อค่ะเด้อ ท่อนหนึ่งก็สิมี 2 ถึง 3 ตา มีธนาธรบอกไว้ก่อนเลยนี่ค่ะ สีน้ำอ้อยสุพรรณบุรี 50 จะเป็นจังซี่เลยค่ะ ไปสร้างอาชีพให้เฮามีเงินมีหยังเข้ามาได้ คือดีกว่าเฮาปลูกพืช แล้วมันบ่เฮ็ดเงินให้เฮาแหมค่ะพี่น้อง คือแล้วว่าอ้อยนี่ขายามเฮาว่างเฮาเสร็จจากไร่จากนาไปตัดอ้อยคั้นน้ำขายก็น่าอีหยังจังซี่แหมค่ะ นี่พี่น้อง มีธนาธรเลาะขายมาละฮู้เลยค่ะว่าอ้อยคั้นน้ำนี่มันเฮ็ดเงินให้เนาะค่ะเนาะ เอามาให้เบิ่งสร้างแรงบันดาลใจสำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้ว่าจะปลูกอีหยังหรือว่าเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งเกษตรมือทำไร่ธนาธรคลิปนี้ เมียธนาธรมาฝอยแล้วก็ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ